สวัสดีครับผมก็ วันนี้นะฮะตามกล้องหน้าวิดีโอเลยนะครับ ก็ตัวนี้เดี๋ยวผมจะมาสอน ดูขนาดแอมป์ต่างๆ แล้วกันนะครับเผื่อ ใครบางคนนะฮะหรือช่างมือใหม่ หรือใครยังไม่ทราบหรือแม่บ้านนะครับ ไม่รู้ว่าเบรกเกอร์ตัวนี้มันกี่แอมป์นะฮะบางทีมันมีตัวหนังสือเยอะตัวเลขเยอะ ตัวเลขแยะ นะครับ เขียนกันเต็มไปหมดเฮ้ยแต่อยากรู้ไหมว่าตัวนี้มันกี่แอมป์นะครับ กี่แอมป์รับกระแสไฟได้กี่แอมป์นะครับ แล้วก็ ใช้ไฟกี่โวลต์นะฮะ กี่โวลต์นะครับ จะมี 2 เฟส 2 เฟส 2 เฟสบางคนก็เรียก 2 เฟสบางคนก็เรียก single phase ถ้า single phase อ่ะจริงๆแล้ว single phase ก็คือ 1 เฟส นะครับ single phase 1เฟสก็ถ้าเป็น 1 เฟสอ่ะ มันเส้นเดียวก็ไม่ได้ใช่ไหม มันก็ต้องเป็น line กับ neutral นะครับเขาถึงบอกว่า single phase นะฮะ single phase แต่ถ้า three phase ก็ 3 เส้นนะครับ 3 เส้นโดยไม่มี neutral นะครับ จะเป็นไฟ 3 เส้นมาเลยนะครับ 380 โวลต์นะฮะ แต่ถ้าเป็น single phase หรอ ก็จะเป็น line กับ neutral นะครับ 220 โวลต์นะฮะ มันจะต้องมี neutral นะครับ ถ้าใช้ไฟ 220 โวลต์ ถ้าไฟ 380 โวลต์ ไฟ 3 เฟสจะไม่มี neutral นะครับ ถ้าใช้ระบบไฟนะครับ แต่ถ้าเป็นตู้ไฟใช้ไฟ 3 โวลต์จะต้องมี neutral เอาไปเลี้ยงช่วยนะครับ เพราะจะมีจุดใดจุดหนึ่งใช้ไฟ 220 โวลต์นะครับ โอเค เรามาต่อกันเลยทีนี้เดี๋ยวเรา ตรงหน้ากล้องวิดีโอจะเป็นลูก เบรกเกอร์หรือลูก circuit หรือลูกตู้ square D ต่างๆนะครับ ติดตั้งภายในตู้เหล็กเคยเห็นไหมตู้ ตามแถวในตู้เสื้อผ้า ตู้เก็บของห้องเก็บของก็จะมีพวกเบรกเกอร์ต่างๆนะครับเบรกเกอร์ต่างๆ ที่เป็นลูกย่อยนะฮะจะใช้แล้วแต่จะใช้ตรงไหนบ้างlighting lighting ก็คือพวกระบบไฟนะครับเบรกเกอร์ lighting เบรกเกอร์ปลั๊กนะครับส่วนใหญ่นะฮะถ้าเป็นบ้านถ้าเป็นช่างไฟมาตรฐานนะครับเขาจะแยกกันหมดเลยนะครับเขาจะไม่รวมกันนะครับเขาจะไม่ใช้รวมกันทั้งบ้านตัวเดียวนะฮะเขาจะมี main ใหญ่คือตัวเดียว สมมุติว่า main ใหญ่คือตัวนี้อ่ะตีไป main ใหญ่ตัวนี้ main ใหญ่ตัวนี้3เฟสนะครับเขาก็จะแยกออกมาไปอยู่ในตู้ circuit นะฮะอยู่ในตู้ circuit แล้วเขาก็จะแยกออกไปอย่างปลั๊กไฟเขาก็จะแยกไปเบรกเกอร์ตัวหนึ่งlighting ก็คือไฟ ภายในอาคารนะครับ ระบบไฟต่างๆ ก็แยกไปอีกตัวหนึ่ง ปั๊มน้ำก็แยกไปอีกตัวหนึ่ง ปลั๊กไฟต่างๆ ถ้าใช้ วัตต์เยอะพวกไมโครเวฟเขาก็จะแยกไปอีกตัวหนึ่งเครื่องทำน้ำอุ่นก็อีกตัวหนึ่ง แล้วก็ แอร์ก็อีกตัวหนึ่งอ่ะก็แล้วแต่ขนาดไป แต่ถ้าเราจะติดตั้งอะไรต่างๆ นานาทั้งหลายไอ้พวกที่ผมพูดไปนี้กับเครื่องใช้ไฟฟ้า เราควรรู้กระแสไฟก่อนนะครับ รู้ค่ากระแสไฟแอมป์ของมันก่อน เราจะได้ใส่เบรกเกอร์ ใส่ลูก square D ต่างๆ ได้ถูกต้องตามขนาดของมันนะครับ ไม่ผิดพลาดนะฮะ ก็มาเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมาหยิบ เบรกเกอร์ให้ดูนะครับ ก็ทีนี้เบรกเกอร์รุ่นต่างๆนะฮะเราต้องรู้ก่อนว่าไฟมันจะใช้กี่แอมป์นะครับ เพราะว่าไม่งั้นถ้าเราไปใส่มั่วอาจจะแก่เกิน ถ้าแก่เกินเนี่ย เบรกเกอร์มันก็จะทิปช้านะครับ ก็เกิดอันตรายสายไฟฟ้าลัดวงจร สายไฟไหม้ สายไหม้เบรกเกอร์ไหม้สายไฟหรือช็อตเราได้โดยที่เบรกเกอร์ไม่ทริปเพราะว่าหนึ่งอย่างกระแสแอมป์มันสูงเกินไปนะครับมาโอเค เดี๋ยวเรามาเจอตัวนี้ก่อนเลยดีกว่าที่อยู่ในกล่องตัวนี้เขาเรียกว่า single phase หรือเฟสเดียว 30 แอมป์เขาเขียนไว้เลย A ก็คือแอมป์ A คือแอมป์30 แอมป์คือรับกระแสไฟฟ้าได้ไม่เกิน 30 แอมป์เต็มที่อ่ะ 35 แอมป์นะครับ ถ้าเกิน 35 แอมป์มันจะร้อนแล้วมันจะตัด พูดง่ายๆ ถ้าเบรกเกอร์ไม่ดี ถ้าเบรกเกอร์เสีย ถ้าเบรกเกอร์มันรับกระแสไฟเยอะ เราแตะข้างๆ สามารถจับได้แต่อย่าไปจับน็อตจับสายไฟนะช็อตอันตรายนะเราแตะข้างๆ เอามือสัมผัส มันร้อน มันร้อนหนึ่งอย่างอาจจะเกิดเบรกเกอร์ไม่ดี อย่างที่สองกระแสไฟมันเยอะ กินกระแสไฟเยอะนะครับ ถ้าเบรกเกอร์ไม่ดีมันจะทิปบ่อยนะครับ และคือกระแสไฟฟ้าเยอะมันก็จะทิปบ่อย คือมันกระแสไฟมันกินเกิน 30 แอมป์ ร้อนแน่นอนครับ ไม่ต้องร้อนหรอกก็คือถ้าสมมุติว่าเกิน เกือบ3เกือบเดี๋ยวผมเอาคิดแอมป์ก่อนนะฮะ เดี๋ยว ครับ สักครู่ถ้าสมมุติว่ามันเกินกินเกินเกือบ 30 แอมป์อ่ะเกือบ 30 แอมป์ก็ร้อนแล้วนะฮะเกือบร้อนแล้วนะครับ เราก็ต้องเช็ค ดีๆนะครับ เช็คดีๆนี่นะครับ เช็คดีๆ ถ้าเราเช็ค 30 แอมป์ ถ้าเราปรับไป 20 แอมป์ตรงนี้นะครับ มันก็น้อยไปนะครับ ค่ามันจะเยอะ มันจะโดด เราต้องปรับไป 200 แอมป์ต้องปรับให้มันเวอร์เข้าไว้เวอร์ แต่อย่าเวอร์เยอะนะครับ แต่อย่าเวอร์เยอะนะฮะ ถ้าตรงนี้ 20 แอมป์อ้าว ตรงนี้ตัวนี้ตัวเล็ก 20 แอมป์ตัวนี้ 30 แอมป์อ้าว เราก็ปรับไป 20 แอมป์ไม่ได้ เราต้องปรับไป 200 แอมป์ให้ค่ามันเกินเข้าไว้นะครับ แต่ค่าอย่าไป 400 นะ 400 ก็เวอร์เกินไปอีกนะ เอาระดับกลางๆนะครับ ที่มันใช้ได้ครับ เราก็ปรับไป 20 200 แอมป์แล้วเราก็วัดดู วัดเส้นไหนก็หนึ่งก็ได้ neutral หรือไลน์ก็ได้ เราคล้องเข้าไป แต่อย่าวัดคู่นะ วัดคู่ไม่ได้ ต้องวัดสายเดี่ยว เราวัดดูแค่นี้แหละว่ามันกินกี่แอมป์ถ้าสมมติ 11 18 78 แอมป์ ก็กินได้นะครับ แต่ถ้าแบบว่าโอ้ย 30 แอมป์30 กว่าแอมป์เราต้องเปลี่ยนเบรกเกอร์ให้มันแก่ขึ้นนะครับ โอเคมาจบแล้วหนึ่งตัว ตัวนี้ three phase three phase ก็คือ ใช้สายไฟ 3 เส้นไม่มี neutral นะครับ เฟส1 380 โวลต์ เฟส2 380 โวลต์ เฟส3 380 โวลต์นะครับ โดยไม่มี neutral นะครับ เราวัดสายใดสายหนึ่งก็ได้นะครับ วัดดูนะฮะ ปึ๊บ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 กี่แอมป์กี่แอมป์ก็ว่าไปนะครับ ตัวนี้ 10 แอมป์10 แอมป์เขียนตรงไหนเขียนตรงนี้ครับ 10 แอมป์ที่เหลือจะเป็นรุ่นของมัน จะเป็นโมเดล จะเป็นยี่ห้อไม่ต้องไปสนใจนะครับ จะเป็นแบบนี้นะฮะ โดยรวมนะครับหรือจะดู10แอมป์ตรงนี้ก็ได้นะครับเขาจะเขียนว่า10ตรงนี้คือ10แอมป์รับ กระแสไฟได้ไม่เกิน10แอมป์นะครับถ้าเกิน10แอมป์จะทริปหรือร้อนนะครับมาเรามาดูกันต่อนะครับก็ ตัวนี้พวกตู้ Square D นะครับตู้ Square D คือยังไงคือเป็นตู้เหล็กอะนะเราเปิดฝาตู้มาปุ๊บเป็นตู้เหล็กแล้วมันเสียบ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 ตามนอนอยู่อะนะครับบางทีขออภัยด้วยนะบางทีผมไม่ได้เอารูปมาโปรโมทด้วยนะฮะรูปตู้นะครับบางทีน้องๆอาจจะนึกไม่ออกแต่คงนึกออกอะเนาะตู้ Square D ที่มันเป็นตู้สี่เหลี่ยมสีเทาอะครับตามแถวไอ้ฝาผนังบ้านห้องเก็บของห้องเสื้อผ้าเนาะที่มันเสียบอยู่อะที่มันนอนนอนนอนอยู่อะแล้วมันจะมีตัวนี้ตัวใหญ่คุมแล้วพวกเนี้ยมันจะนอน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 อยู่นะครับมันจะนอนเสียบนอนอยู่เราก็กดเข้าไปก่อนตัวนี้คือตัวล็อกไม่ใช่ขาไฟนะแต่นี่ตัวล็อกตัวนี้ตัวที่รับขาไฟเรากดใส่ตัวนี้ไปก่อนแล้วตบตัวนี้เข้านะครับอันตรายแต่ก่อนใส่ตัวนี้ถอดตัวนี้อย่าลืมนะครับปิดเบรกเกอร์ก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยมาตัวนี้กี่แอมป์นะครับ ตัวนี้ เขียนว่า M5 เฮ้ยไม่ใช่แอมป์นะไม่ใช่5แอมป์เรามาดูตรงนี้นี่16แอมป์ นะครับ เลข16แอมป์เห็นไหมเห็นไหมครับ FC ฮะ16แอมป์นี่ รับกระแสไฟได้ไม่เกิน16แอมป์ถ้าเกิน16แอมป์ร้อนทริปนะครับเลขอยู่ตรงนี้ไม่ใช่5นะโอเคนะครับตัวนี้ ก็เหมือนกันตัวนี้ก็ไม่ใช่5นะตัวนี้5กิโลวัตต์คือของเขาแต่ ตัวนี้20แอมป์รับกระแสไฟไม่ได้เกิน20แอมป์อยู่ตรงนี้ลูก Square D เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็ Square D เหมือนกันแต่เป็น Square D 3เฟสที่เสียบเข้าข้างตู้เหมือนกันแต่ใช้ไฟ3เส้น ส่วนใหญ่ตัวนี้อย่างเงี้ยเสียบเงี้ยเราใช้แอร์3เฟสก็ได้ 35,000 ขึ้นไป 40,000 U 40,000 BTU จะเป็น3เฟสละ แล้วก็พวกปั๊มน้ำ3เฟสอะไรอย่างเงี้ยเนาะสำหรับโรงแรมน่าจะใหญ่ๆหน่อยอ่ะเขาจะเสียบไฟตู้อย่างนี้อันนี้ก็เป็นขาล็อกล็อกล็อกอันนี้ก็ขาไฟเฟส1เฟส2เฟส3นะครับสายไฟก็ออกตรงนี้1 2 3นะครับ3เฟสต้องยกพร้อมกัน ยกสมมุติว่าขาตัวนี้หลุดออกไปนะครับ ขาหลุดออกไปมันแกะได้นะจะยกทีละตัว ไม่ได้นะครับปั๊มไม่ทำงานไหมนะครับต้องยก3ตัวใช้3ตัวนะครับถ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าเฟสใดเฟสหนึ่งตกไหม้เสียหายพังทันทีเลยนะครับ ถ้ารู้ว่าเฟสไฟตกนะครับต้องรีบดับเบรกเกอร์3เฟสตัวใหญ่ก่อนเลยนะครับอย่าให้เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรต่างๆไฟ3เฟสใช้งานนะครับถ้าไฟตกเฟสเนี่ยพังเลยนะครับถ้าไฟตกเฟสก็คือเนี่ยไฟหายไปเฟสหนึ่งอ่ะพูดง่ายๆเอา check lamp วัด1 2 3หายไป1เฟส2เฟสอะไรก็แล้วแต่ไม่ครบ3เฟสเครื่องใช้ไฟฟ้าพังแน่นอนนะครับ โอเคมาต่อตัวนี้กี่แอมป์ ตัวนี้เรามาดูเลยนะครับตัวนี้เขาก็มีอยู่100แอมป์นะครับ1อย่างเห็นนะครับ100นะครับ100นะฮะ100แล้วตรงนี้ก็เขียน100เหมือนกันนะครับตัวนี้100แอมป์รับได้เกินไม่เกิน100แอมป์นะครับเกิน100แอมป์ก็จะร้อนนะครับก็จะตัด Square D แบบนี้ก็อีกอย่างหนึ่งใส่ตู้เดียวกันได้ไหมใส่ตู้นอนๆได้ไหมใส่ได้นะครับแต่ทีนี้มันเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับมันเป็นยี่ห้อนี้นะฮะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเหลี่ยมนะครับ ตัวนี้ก็ตัวล็อกอันนี้ก็ไอ้นี่ตัวล็อกอันนี้ตัวไฟเหมือนกันสายไฟก็ออกข้างนี้เหมือนกันตัวนี้กี่แอมป์นะครับตัวนี้เขาเขียนไว้ C32 ก็ตัวนี้แหละครับรุ่นนี้เขาไม่ได้เขียนตรงนี้นะเขามาเขียนตรงนี้ C32 ก็คือ32แอมป์32แอมป์ตัวนี้ใช้กับอะไรเครื่องทำน้ำอุ่นไงจำไว้นะครับเครื่องทำน้ำอุ่นอย่าต่ำกว่า32แอมป์นะครับ อย่าต่ำกว่า 32 แอมป์เพราะ 32 แอมป์เนี่ยมันเป็นค่ามาตรฐานนะครับของไฟ single phase นะ single phase ก็คือไฟ 2 เฟส line กับ neutral นะครับใช้ไฟ 220 โวลต์นะครับก็ต้องใช้ 32 แอมป์นะครับเบรกเกอร์ 32 แอมป์นะครับถ้าใส่ต่ำกว่า 32 แอมป์เนี่ยมันได้ไหมมันก็ได้แหละแต่พอไปนานๆไปเบรกเกอร์ trip เบรกเกอร์อะไรมันล้านะครับมันก็จะทิปบ่อยแต่ถ้าเราปรับไปร้อนๆมันก็อาจจะทิปบ่อยเหมือนกันนะครับเบรกเกอร์บ้านใครที่แบบโอ้ยทิปบ่อยๆทิปบ่อยๆเราลองเช็คเบรกเกอร์นะครับเครื่องทำอุ่นเนี่ยพอมันปรับไปร้อนแล้วมันรับ มันหนักขึ้นอ่ะมันจะกินไฟเยอะพอมันกินไฟเยอะปั๊บเบรกเกอร์มันรับไม่ไหวนะครับมันทิปได้นะครับมาโอเค เรามาดูตู้กันต่ออันนี้ก็เป็นตู้ control อีกตู้หนึ่งตู้ไฟฟ้าอีกตู้หนึ่งที่เป็นตู้เล็กแต่ทีนี้จะเป็นตู้เสียบจะเป็นเขี้ยวล็อกนะครับเขี้ยวล็อกข้างบนนะครับส่วนใหญ่ตู้แบบนี้จะมีเบรกเกอร์ก่อนนำก่อนตู้หนึ่งจะเป็นตู้สี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับ จะมีเบรกเกอร์2เฟส นะครับ single phase นะครับมาก่อนให้ตู้ไอตัวแม่ตัวหนึ่งตัวปิดตัวเปิดนะครับที่เหลือจะเป็นตัวลูก แล้วก็ตัวลูก แล้วก็ตัว ลูกเคยเห็นไหมครับที่มันอยู่ในตู้อย่างเงี้ย ตู้แบบตู้เล็กๆอ่ะ แต่พวกเนี้ยตู้เนี้ยตู้ใหญ่ที่ผมถ่ายให้ดูตู้ใหญ่นี่ตู้เล็ก ตู้เล็กนะครับก็ทีนี้ เบรกเกอร์เรามาดูตัวแม่มันก่อนนะครับเบรกเกอร์มันกี่แอมป์นะครับตัวนี้ก็32แอมป์ นะครับ32แอมป์เหมือนกันนะฮะ32แอมป์ตัวนี้ไปใช้ตัวไหนไปใช้เบรกเกอร์ในห้องลูกค้าได้นะครับสมมุติว่าเป็นห้องไม่ใหญ่ห้องไม่เล็กนะครับแอร์ขนาด 18,000 BTU นะครับ 18,000 BTU 20,000 BTU ได้คุมได้อยู่นะครับคุมได้แล้วก็ลูกเบรกเกอร์เล็กๆๆไปนะครับแต่ ก็ไม่เหมาะนะครับเพราะว่าตัวนี้มันรับแอมป์น้อยนะครับถ้าหนึ่งอย่างไปเจอเครื่องทำน้ำอุ่นไปเจอแอร์ ไปเจอไมโครเวฟเปิดพร้อมกันนี่นะแม่งทิปร้อนนะครับเราก็ต้องเอาให้ถูกตามขนาดนะครับตัวนี้เขาเขียนไว้เลย230โวลต์ถึง400โวลต์32แอมป์ C 32นี่32แอมป์ไม่ใช่63แอมป์นะครับไม่ใช่63 2-63อันนี้คือเป็นรุ่นของมันนะฮะ C 32ครับไม่เกิน32แอมป์นะครับโอเคเรามาดูลูกตัวลูกมันต่อตัวลูกมันต่อลูกมันต่อตัวนี้นะครับ ตรงไหนว่าเขียนตรงไหนตื้อ83ตรงนี้ไม่ใช่นะฮะเห็นไหมครับ สาย C 32เหมือนกันครับ C 32เหมือนกันนะฮะเห็นไหมครับ ก็เป็นแบบนี้นะฮะแล้วเรามาดูตัวนี้ตัวนี้ยี่ห้อ ABB ตัวนี้อยู่ตรงไหนวะ ตัวนี้ก็นี่ไง C 16แอมป์ นะครับ C 16แอมป์ห้ามเกินนี้นะครับมาเรามาดูตัวนี้ รุ่นนี้อยู่ไหนวะตัวนี้ก็ C 32นะครับก็เขียนเหมือนกันหมดจากส่วนใหญ่นะเขาจะเริ่มต้นด้วย C นะครับตัว C นะครับเรามาดูตัวอื่นต่อเหมือนกันนะครับตัวนี้ตู้ Square D เหมือนกันก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งตัวนี้ C 10นะครับ C 10นะครับ C 10ก็ห้ามเกิน10แอมป์นะครับ มารุ่นมาดูหน้าตาแปลกๆผมพยายามหาหน้าตาแปลกๆมานะฮะเผื่อจะได้แบบเห็นได้ตัวนี้ C 16เขียนอยู่นี่นะครับ C 16 16แอมป์นะฮะ ข้างบนไม่ใช่ข้างบนเป็นยี่ห้อนะครับซีเมนต์นะฮะอ่ะเรามาดู3เฟสตัวนี้กันต่อนะครับ3เฟสตัวเนี้ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย1 2 3เนี่ย เห็นนะเราต้องยก เนี่ยตัวเนี้ยเหมือนมีปัญหาละ เนี่ย3เฟสตัวนี้เหมือนมีปัญหาแล้วนะครับ มันยกแล้วมันไม่ได้นะฮะแต่จริงๆยกต้องยกพร้อมกันนะครับเนี่ยอ่ะได้แล้วครับยกต้องยกพร้อมกันถ้ายกตัวใดตัวหนึ่งเนี่ย มันไม่ได้ต้องยกพร้อมพยายามต้องยกพร้อมกันเพราะมันต้องให้ยกพร้อมกันนะครับเพราะว่าไม่งั้นเครื่องใช้ไฟฟ้าจะเสียและอันตรายนะฮะมา เหมือนเดิมครับที่ผมบอกไปข้างหลังกับด้านหน้าตัวเกาะกับระบบไฟนะครับตัวนี้กี่แอมป์3เฟส16แอมป์นะครับ น้อยมาก นะครับ16แอมป์3เฟสนะฮะ โอเคมาดูตัวนี้ต่อ ตัวนี้นะครับ3เฟสเหมือนกัน 4 50 50แอมป์เลยนะครับตัวนี้50แอมป์ นะครับ50แอมป์นะฮะก็ประมาณนี้ใช้ไฟ3เฟสนะฮะ ปึ๊บ อ่ะ ก็โอเคประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมปิดสวิตช์นี้กันกับความรู้นะฮะ ไม่มากก็น้อยอาจจะพอรู้กันได้นะครับอาจจะพอมีได้ความรู้กันนิดๆหน่อยๆนะฮะก็ไม่ได้มากอะไรมากครับแต่ถ้าใครอยากทราบอยากอะไรรู้ลึกหรือยังไง ก็ลอง ทักมาถามได้นะครับทักมาถามได้นะฮะแล้วเดี๋ยวคอมเมนต์มาถามคุยเล่นกันได้นะครับโอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับในการสอนดูแอมเบเกอร์นะครับ ถ้าชอบก็เหมือนเดิมนะครับถ้าบอกให้ฝากกดติดตามมันก็เดี๋ยวก็จะเบื่อกันนะเนาะ <laughs> โอเคครับถ้าชอบก็นะฝากด้วยแล้วกันสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย